สวัสดีนักศึกษาทุกท่านดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ลดาภาร่มภูชัยพฤกษ์ค่ะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 0019107 ทักษะสารสนเทศในศตวรรษที่ 21 เพื่อชีวิตและอาชีพ ในโครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรในอนาคต หลักสูตรตอบสนองการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกิจกรรมการพัฒนาหลักสูตรด้วยแนวคิดกระบวนการ Massive Open Online Course หรือ MOOCs คณะวิทยาการจัดการ โดยในบทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่ 3 เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับการประยุกต์ใช้งานในปัจจุบัน ในหัวข้อเทคโนโลยีดิจิทัลกับการศึกษา โดยเนื้อหาจะถูกแบ่งออกเป็น2ตอนด้วยกัน โดยในวิดีโอคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอในส่วนของเทคโนโลยีดิจิทัลกับการศึกษาตอนที่ 2 ซึ่งหัวข้อในการนำเสนอในวิดีโอคลิปนี้ คือ คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอน เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยจัดการเรียนการสอนเพื่อช่วยให้ครูผู้สอนไม่ต้องเสียเวลากับการงานบริหารครูผู้สอนจะได้มีเวลาไปปรับปรุงบทเรียนให้ทันสมัยและมีเวลาให้กับนักเรียนมากขึ้นเช่น การคัดเลือกข้อสอบ การตรวจและให้คะแนนและวิเคราะห์ข้อสอบ การเก็บประวัตินักเรียนเฉพาะวิชาที่สอนเพื่อดูพัฒนาการด้านการเรียนและการให้คำปรึกษาและช่วยในการจัดทำเอกสารเกี่ยวกับการเรียนการสอนของวิชาที่สอน รวมถึงการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนจะทำให้ครูผู้สอนสามารถวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบและพัฒนาระบบการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงกับวัตถุประสงค์และความต้องการของผู้เรียน บทบาทของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ปัจจุบันเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวาง การเรียนรู้ผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์จึงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเรียนการสอนปัจจุบัน ซึ่งเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนให้ทันกับความก้าวหน้าในอนาคตจึงได้มีการพัฒนาโปรแกรมและโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการเรียนการสอนมากขึ้น บทบาทของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเมื่อพิจารณาแล้วได้ 3 ลักษณะ คือ 1. นำมาใช้เพื่อสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งการนำมาใช้ในลักษณะนี้จะจัดคอมพิวเตอร์ในลักษณะของห้องเรียนและสอนให้รู้จักคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์สอนการใช้โปรแกรมประยุกต์เพื่อสร้างพื้นฐานการเป็นนักคอมพิวเตอร์ 2. นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการข้อมูล ทั้งการประกอบธุรกิจเป็นแหล่งติดต่อซื้อขายสินค้าใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลโดยโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ จนกระทั่งการใช้บริการโปรแกรมเฉพาะทางในการวิเคราะห์คำนวณเป็นครั้งๆ โดยจ่ายค่าบริการตามที่ผู้ให้บริการกำหนด ในส่วนการเรียนการสอนช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางสมองของผู้เรียน เช่น ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวกลางเปิดสื่อมัลติมีเดีย ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ใช้เพื่อพัฒนากระบวนการคิด 3. นำมาใช้เพื่อเรื่องอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอนการวิจัย เช่นนำมาเป็นส่วนประกอบของความทันสมัยแต่ไม่พัฒนาอาทิเช่น ใช้เป็นเครื่องพิมพ์ดีดราคาแพงหรือใช้เพื่อความบันเทิงอย่างเดียว การจัดคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา 1. ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้าง ที่ผ่านมาแนวโน้มการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเป็นเครื่องพิมพ์ดีดราคาแพงได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว ในบรรดาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่มากมายในขณะนี้ถูกใช้งานเพื่ออะไรและให้คุ้มค่ากับการที่ต้องจ่ายเงินซื้อมาด้วยแล้ว ควรที่จะต้องคิดกันอย่างหนักและที่สำคัญคือ เราใช้คอมพิวเตอร์มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศได้เพียงใด 2. ความสามารถของเครื่องคอมพิวเตอร์ในการจัดการศึกษา นำเครื่องไปใช้กับงานประเภทใดต้องการความสามารถของเครื่องมากน้อยเพียงใดและช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนาการเรียนรู้ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา หรือไม่ เทคโนโลยีที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียน การสอน 1. เทคโนโลยีการสืบค้นข้อมูล เพื่อสืบค้นข้อมูลต่างๆ ประกอบการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของผู้เรียนเช่นเว็บค้นหาต่างๆ หรือ Search Engine ไม่ว่าจะเป็น Google Bing การใช้ AI อย่าง Gemini หรือ ChatGPT ค้นหาเป็นต้น 2. เทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารเพื่อการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนผู้เรียนกับผู้เรียนโดยเน้นปฏิสัมพันธ์แบบสองทาง เช่นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์เช่น Facebook Twitter Line โปรแกรมแชทต่างๆ เช่น MSN Yahoo การใช้ห้องเรียนเสมือนอย่าง Google Classroom การประชุมผ่านเว็บและการประชุมทางวิดีโอออนไลน์หรือ conference อย่าง Google Meet Microsoft Teams หรือ Zoom เป็นต้น 3. เทคโนโลยีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ทั้งที่ครูพัฒนาขึ้นเองหรือใช้สื่อที่มีอยู่แล้วนำมาปรับปรุงให้เหมาะสมยิ่งขึ้นเช่น โปรแกรมผลิตสื่อการเรียนรู้ต่างๆ หรือ Authoring Tools PowerPoint Canva โปรแกรมผลิต CAI โปรแกรมผลิต e-book โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ โปรแกรมสร้างแผนผังความคิด เป็นต้น 4. เทคโนโลยีการนำเสนอข้อมูล เพื่อใช้เป็นช่องทางนำเสนอสื่อให้กับผู้เรียนผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต โดยครูอัปโหลดสื่อเข้าไว้ในระบบเช่นเว็บไซต์ของครู เว็บไซต์โรงเรียน Facebook เว็บฝากสื่อเช่น YouTube SlideShare หรือ ระบบจัดการเรียนรู้หรือ LMS หรือการใช้ห้องเรียนเสมือนอย่าง Google Classroom 5. เทคโนโลยีการเรียนรู้ในชั้นเรียน เพื่อช่วยให้การนำเสนอข้อมูลและให้ข้อมูลย้อนกลับในชั้นเรียนง่ายสะดวกและจูงใจในการเรียนเป็นการเรียนรู้อย่างร่วมมือโดยการใช้โปรแกรมออนไลน์ ตัวอย่างเช่น Quizizz Padlet Kahoot เป็นต้น 6. เทคโนโลยีการจัดทำแหล่งข้อมูล เพื่อให้ครูมีแหล่งจัดเก็บข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับเป็นแหล่งข้อมูลให้กับผู้เรียนนอกชั้นเรียนเช่น แหล่งข้อมูลในระบบออนไลน์แบบคลาวด์อาทิ WordPress Wix.com Google Drive MySpace Dropbox เป็นต้น ซึ่งในคลิปถัดไป เราจะมาพูดถึงบทบาทของคอมพิวเตอร์ที่นำมาใช้ในการศึกษา หัวข้อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน พบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ